สวัสดีครับเพื่อนๆ สวัสดีวันพฤหัสที่ ยี่สิบเอ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ เพื่อนๆอยู่ในช่องของทองสุขชัยเลิศครับ พอดีเข้าสวนพาเพื่อนๆมาเบิ่งเห็ดกันครับ ไป ผมเห็นเห็ดเกิดแล้วครับเพื่อนๆ มา มาพอกลุ่มแรกที่เห็ดเกิดแล้วเพื่อนๆ บริเวณแถวที่สองที่สามนี่แหละ นี่ย่างเขามาเห็นขาวๆเกิดแล้วเพื่อนพุ่นนะ อู้พุ่นนะ ใครเห็นนะใครเห็นละโงกเพื่อนๆพุ่นนะ หนึ่งสองสาม มันบ่มีแค่นี้แท้พุ่นนะ สี่ห้าดินแตกอยู่นี่ครับแม่นแม่นละนี่ พุ่นนะ มันอันนี้มันขึ้นไหมพุ่นนะเห็นบ่เพื่อนๆเป็นเงาเป็นเงาอยู่ นี่ถ้า ฝนเศร้ามันเป็นจังซี่ครับแต่ว่าต้องทาแดดออก เดี๋ยวผมพาเบิ่งอีกพุ่นนะ เชื้อรามันขึ้นเพื่อนๆเห็นบ่ ขาวๆอีหลีเลยพุ่นนะ พี่นะแม่นหมดนี่เชื่อเห็ดได้นี่เพื่อนๆพุ่นนะ มองนี้มันเกิดดูครับมันเคยขึ้นหลายความครับแถวนี้ เดี๋ยวพาเคลียร์เบิ่ง เดี๋ยวก็ขึ้นครับเดี๋ยวก็ขึ้นเป็นไข่ครับแถวนี้ โอ้แต่ว่าหมองนี่ขึ้นหลายอีหลี พุ่นนะเป็นเงาเป็นเงาอยู่ พุ่นนะ โอ้ เห็ดละโงกสิขึ้นหลายอยู่ครับนี่ครับ รอบสองนี่ ตามสังเกตนี่ครับมันมันคักอีหลีเด้ พุ่นนะ อันอันอันนี้นี่ง่ายออกนี่แม่นหมดเลยนี่ ข้างล่างเห็นว่าพุ่นเพื่อนเพื่อน พุ่นนะ แต่ว่าสิปกมันไว้ก่อนเด้อ ให้มันเป็นไข่ใหญ่ๆกัน แถวนี้แม่นหมดนี่ครับ นี่มองผมสี่นี่เพราะว่าดินมันแตกขึ้นนี่ครับ มันสิขึ้นไประยะจังซี่เลย นี่ครับ เราต้องเบิ่งกันว่า กลุ่มนี้กลุ่มนี้ประมาณสิบกว่าดอก สิบกว่าไข่แล้วครับที่เห็น ปกไปก่อน ปกไปปกไปเดี๋ยวไปพาไปเลาะอีกครับ นี่เพื่อนๆนี่ผมเปิดอันยาออกเลยเด้อเปิดใบออกเมื่อวานเขาเอาปกไว้เนาะ พูดนะเห็นบ่อันที่ผมว่ามัน มันดินแตกๆเห็นบ่เพื่อนๆพูดนะ ข้างล่างนะเห็ดเด่น เดี๋ยวให้เบิ่งพูดนะขาวๆอยู่ อ่ากำลังออกไข่เห็นบ่เพื่อนๆ ไว้นี่ก่อน ก็สิแตกขึ้นไปนี่แหละ บัดนี้พี่ อันนี้ก็แตกขึ้นมาใหม่ครับ ข้างล่างนี่ เห็นว่าเพื่อนๆเห็นว่านี่ อืดหนึ่งสองสามสี่แตกขึ้นมาใหม่อยู่ในนี่มีหาไข่ พุ่นนะทั้งเทิงพร้อม ปาด หาไข่เลย อันนี้มี หนึ่งสองสามสี่ ห้า หก หกกับดินอยู่ตรงนี้ได้เพื่อนๆแตกขึ้นอยู่ หกไข่ นี่ลามมาพี่เลยมาอยู่พี่มาออกใหม่เบิ่งเพื่อนๆเบิ่งดู เมื่อวานนี่บ่เห็นได้อยู่หม่องนี่ ปาดหนึ่งสองสามมีแต่ไข่ใหญ่ๆอันนี้ บู๊ยว่ะ ไข่เห็ดละโงก นี่ครับน้ำมันเซาะมาเห็นบ่นี่พูดอะ น้ำมันเซาะขี้เหงี่ยมานี่ผมก็ลือเบิ่งอยู่บ่รู้ว่ามัน มีหน่อยมีหลายส่ำใด ปึ๊บ นี่ไข่หน่อยๆก็มีตัวนี้พูดนะฮือขึ้นก็เห็นไข่หน่อยๆเลยครับ นี่อู้ พูดนะเห็นบ่เพื่อนๆลือพร้อมกันเลยเด้นี่ เห็นบ่นี่ไข่หน่อยๆปาดปกไว้ปกไว้มันสิขึ้นอีกอยู่เด้นี่ ปาดปาดปาดอึ๊บ ไว้ไว้ไว้หาผมสิ ปกไว้ก่อนเด้อ ปกไว้แถวนี้แหละ ตรงนี้ก็สิหาแนวมาปกไว้ก่อนเดี๋ยวมันสิ ฝนมามันบ่งามครับดอกมันมันถึกฝนเด่นใส่ขี้ดินขี้นั่นมันเด่นใส่ ปกไว้นี่ก่อนเดี๋ยวขึ้นหลายอยู่เด้นี่เพื่อนๆ หืม ถึงเฮามาเหยียบมาขุดมาอย่างแน่โอ้หลายอย่าง เฮ็ดก็ได้ ถึงฝน หาแนวปกไว้ก่อน โอเคสวัสดีกันครับเพื่อนๆสวัสดีครับ นั่นดีเพื่อนๆนี่เห็ดแดงเห็ด น้ำหมากแค่นี้มันก็ขึ้นตัว แต่มันมีปลา นี่มันบ่แม่นมีแต่เห็ดละโงกเด้ เห็ดแดงเขาก็ขึ้นได้นี่เพื่อนๆเห็นบ่นี่ พุ่นน่ะอยู่ในกล่องขี้มันนี่แหละมองเขาว่างเชื้อนี่แหละเห็นบ่ มันอุดมสมบูรณ์มันก็อยากขึ้นเนาะเห็ด ให้มันเปื่อยไปเลยให้มันเป็นเชื้อก่อนให้มันหลายๆก่อนเขาค่อยเก็บเอา สวัสดีครับเพื่อนๆ สวัสดีวันศุกร์ที่ ยี่สิบสอง สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เพื่อนๆอยู่ในช่องของทองสุขชัยเลิศนะครับ ตอนนี้อยู่ในสวนยางนาของเฮานี่แหละครับเพื่อนๆเดี๋ยวจะพาไปเบิ่งไข่เห็ดละโงกครับ ไปเพื่อนๆเบิ่งดูเพื่อนๆขนาดไฟยางอยู่ซุมือได้นี่ ปาดฝนหูฝนตาได้ไหนเบิ่ง ใบตองมันปก ใบย่างแล้วเพื่อนๆเห็นบ่นี่ ปกอยู่ใบเดียว โอ้ย ย่างมาก็เห็นเบิ่งไข่น้อยๆก็มีเพื่อนๆเห็นบ่นี่ นี่ไข่ขึ้นใหม่น้อยๆก็มีเด้ ผมก็ย่างว่าผมก็บ่ได้สังเกต เงือดไหล ปาดเถอะข้าไปไทยแต่ซุ่มเป็นไข่แต่ซุ่มมันนี่จนขึ้นจุ่มหมดแล้วครับ ก็สิปล่อยเอาบานเลยครับ เห็นอยู่สองอัน ที่เป็นจุ่มๆนี่ เบิ่งดู แล้วก็เป็นเป็นไข่น้อยอยู่ ไข่หนึ่งสองไข่นี่แหละครับเพื่อนๆเดี๋ยวถ่ารุ่นกัน เห็ดนี่ มันอยากออกคักอยู่เด้ สังเกตเบิ่งนี่ เพราะว่าเชื้อเชื้อรา ขาวๆมันขึ้นหลายคือหยังนี่เพื่อนๆ อ่าผมย่างเบิ่งหลายลองแล้ว โอเคถ่ารุ่นกันครับอันนี้กำลังขึ้นงามๆอยู่ เบิ่งในยางมากเกือบเหยียบ อยู่หนทางเลยได้เพื่อนๆพุ่นน่ะ ยางผ่านซุมือได้เมื่อวานนี่ก็ยางผ่านที่เห็นพวกดอกจูมดอกบานเบิ่งดู ป๊าด ใบ ใบไม้ปกไว้ <laughs> บ่ได้ถ่ายฮอดไข่แม่ตรงนี้ อือโถ เห็นอยู่สอง นี่ครับ ถัดจากหมองที่เราเห็นดอกจูมเมื่อกี้มาเห็นบ่อนเพื่อนๆมานี่เห็นอีกดอกบานสองดอก แต่ว่าผมบ่ได้ถ่ายไข่ทั้งสองหม่องครับ <laughs> เมื่อวานนี่ผมสะอ่อนแต่ไข่ฟังพุ่นเนาะ แล้วอันเพิ่งมาเห็นตอนเช้านี่ครับเพื่อนๆโอ้ ตายตายตายบานแล้วนี่ อันนี้ก็ ถ้าแม่นเอาไปร่วมกับอันเมื่อวานนี่พอดีปิ้งตำป่น ก็จะปล่อยให้เพิ่น อันนั้นเลยครับเปื่อยอยู่นี่เลยตัวนี้ โอ้ มานี่มานี่ผมจะพาไปเบิ่งไข่เห็ด เห็นไข่เห็ดอีกแล้วเพื่อนๆนี่เพื่อนๆเห็นบ่พูดอะไข่เห็ดขึ้นแล้วเด้ อู้อันนี้เป็นช่วงอัน ที่เราเห็นอันเป็นเชื้อราอยู่เห็นบ่นี่ไข่เห็ดขึ้นแล้วเพื่อนๆนี่ มือมือนั้นผมทายเป็นเชื้อราอยู่บัดนี้ขึ้นไข่แล้วเด้อเพื่อนๆอู้หม่องเฮาขุดพอดีตัวนี้ สองไข่ พี่ สาม อู้แตกออกมาพี่พี่พี่เพื่อนๆไม่ไม่อู้ ทึ่งๆปาด พี่ เนียนหมดเลยครับนี่ถ้าใครเห็ดพูดอ่ะหนึ่งสองสาม สี่ห้า หกโอ้หลายหลายหมองนี่เพราะว่ามันเป็นละโงกกัน ไอ้แดงปลายส้มครับ ส้มส้มแดงพี่อู้ขึ้นมาใหม่อยู่พี่ก็มีพูดอ่ะ ทึ่งๆพวกผมมันมาลงเชื่อเราขุดนะครับเพื่อนๆแถวนี้มันน่าจะนั่นเนี่ย พูดอ่ะเป็นซิปพูดละครับอยู่นี่ปอด อีหลีเลย อือโถ พี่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  มาเบิ่งน้ำกันเพื่อนๆมาเบิ่งน้ำกันพี่ ขึ้น อันนี้ละโงกส้มปลายแดงนี่พูดอ่ะ อู้พี่พี่พี่ ป๊าดโถ นี่เพื่อนๆกำลังขึ้นไหม ป๊าดพี่นะ เป็นเงาอยู่ พูดอ่ะ ป๊าด พี่ใครขึ้นไหมนะมันจะแตกขึ้นโอ้ดบวกใหญ่หนึ่งพูดอ่ะ โอ้พี่ลามมาหอดพี่เพื่อนเพื่อน พี่เห็นบ่ เดี๋ยวผมดึงไปต่อก่อน ผมอยากมันคุ้มอยู่ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเหลียวมาพี่ขาวขาวแมนบ่อน อู้แมนอีหลี พูดอ่ะ อืดโถเพื่อนเพื่อนเห็นบ่อน ไข่เห็ดพูดอ่ะขึ้นไหม พี่ เธอบอกหอยกินเนี่ยเออเอา แย่งหมดแย่งแมง อืด นี่บอกหอยกินจนเครื่องหนึงพูดอ่ะ มือมันอู้โถ โอ้ขึ้นไม่พูดอ่ะโอ้พี่ขึ้นมากก็เห็นแล้วพูดอ่ะเห็นบ่เพื่อนๆ เครื่องแม่งกินพี่ โอ้อยู่ใต้ใบพูดอ่ะ พูดอ่ะ อยู่ใต้ใบ อืดพูดอ่ะ ปาด <laughs> ขึ้นไหลตัวนี้แต่ว่าอันพวกนี้มันเป็นละโงกกัน สมปลายแดงมันจะบ่ใครใหญ่ปานใดครับ มันดอกมันดอกหน่อยๆเนาะ เดี๋ยวผมจะถ่ายให้เบิ่งเรื่อยๆได้เพื่อนๆ บริเวณนี้ขึ้นหลายอีหลีละโงกสมปลายแดงครับ มื้อนั้นเฮามาถ่ายยังเห็นเชื้อราอยู่เด้เดี๋ยวละโงกซุ่มชุดใหญ่มันจะขึ้นครับทางฝั่งทางพุ่น โอเคครับ สวัสดีวันที่ยี่สิบสองสิงหาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดครับผม เห็ดอยู่หลังบ้านลักเกิดโอ้ผมยางว่าเพื่อนๆพูดอะ บ้านใครกับแก่ ปอด หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด แปด เก้าอุ้ยเพื่อนๆพูดอะ ทั้งหมดทั้งแม่งกินก็มี พี่โอ้ยพูดอะ พูดล่ามไปพุ่นเพื่อนๆมดก็กินแม่งก็กิน ปาด <laughs> ขึ้นเป็นเงาเลย เดี๋ยวสวัสดีวันที่ยี่สิบสองสิงหาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดครับผม เห็ดอยู่หลังบ้านลักเกิดโอ้ ผมยางว่าเพื่อนๆพูดอะ บ้านใครกับแก่ ปอด หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด แปด เก้าอุ้ยเพื่อนๆพูดอะ ทั้งหมดทั้งแม่งกินก็มี พี่โอ้ยพูดอะ พูดล่ามไปพุ่นเพื่อนๆมดก็กินแม่งก็กิน ปาด <laughs> ขึ้นเป็นเงาเลย เดี๋ยวหาหาเบิ่งดีๆกัน ปาดวานเตอร์เห็ดบ่เกิดเห็ดบ่เกิดบ่ได้ย่างมาจากเที่ยเอาปกไว้ปกไว้ หอย นี่ก็กิน ปาด ย่างมาเพิ่งย่างเข้ามาในสวนเลยครับเพื่อนๆ มาพ้อกลุ่มแรกเลย เฮ้ยต้องได้สำรวจหลายๆด้วยนี่ กำลังขึ้นกำลังขึ้น กำลังขึ้นไหม เพื่อน เอาเป็นว่าเดี๋ยวผมเดี๋ยวผมขออนุญาตย่างเลาะกันผมว่ามันจะขึ้นหลายอยู่ครับ นี่เอามาโชว์อีกก่อนเอามาโชว์อีกก่อนพูดอะเงาบักใหญ่นึง ปาดตัว สวัสดีครับเพื่อนๆสวัสดีวันศุกร์ที่ยี่สิบสองสิงหาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดเพื่อนๆอยู่ในช่องของทองสุขชัยเลิศนะครับ ตอนนี้อยู่ในสวนยางนาของเฮานี่แหละครับเพื่อนๆเดี๋ยวจะพาไปเบิ่งไข่เห็ดละโงกครับ ไปเพื่อนๆนี่เพื่อนๆนี่ผมเปิดอันยาออกเลยเด้อเปิดใบออกเมื่อวานเฮาเอาปกไว้เนาะ พูดนะเห็นบ่อันที่ผมว่ามัน มันดินแตกๆเห็นบ่เพื่อนๆพูดนะ ข้างล่างนะเห็ดเด่น เดี๋ยวให้เบิ่งพูดนะขาวๆอยู่ อ่ากำลังออกไข่เห็นบ่เพื่อนๆ ไว้นี่ก่อน ก็สิแตกขึ้นไปนี่แหละ บัดนี้พี่ อันนี้ก็แตกขึ้นมาใหม่ครับ ข้างล่างนี่ เห็นว่าเพื่อนๆเห็นว่านี่ อืดหนึ่งสองสามสี่แตกขึ้นมาใหม่อยู่ในนี่มีหาไข่ คนนะทั้งเทิงพร้อม ปาด หาไข่เลย อันนี้มี หนึ่งสองสามสี่ ห้า หก หกกับดินอยู่ตรงนี้ได้เพื่อนๆแตกขึ้นอยู่ หกไข่ นี่ลามมาพี่เลยมาอยู่พี่มาออกใหม่เบิ่งเพื่อนๆเบิ่งดู ว่านี่บ่เห็นได้อยู่หม่องนี่ ปาดหนึ่งสองสามมีแต่ไข่ใหญ่ๆอันนี้ บู๊ย ไข่เห็ดละงก นี่ครับน้ำมันเซาะมาเห็นบ่นี่พูดอะ น้ำมันเซาะขี้เหงี่ยมานี่ผมก็ลือเบิ่งอยู่บ่รู้ว่ามัน มีหน่อยมีหลายส่ำใด ปึ๊บ นี่ไข่หน่อยๆก็มีตัวนี้พูดนะ ฮือขึ้นก็เห็นไข่หน่อยๆเลยครับ นี่อู้ พูดนะเห็นบ่เพื่อนๆลือพร้อมกันเลยเด้นี่ เห็นบ่นี่ไข่หน่อยๆปาดปกไว้ปกไว้มันสิขึ้นอีกอยู่เด้นี่ ปาดปาดปาดอึบ ไว้ไว้ไว้หาผมสิ ปกไว้ก่อนเด้อ ปกไว้แถวนี้แหละ ตรงนี้ก็สิหาแนวมาปกไว้ก่อนเดี๋ยวมันสิ ฝนมามันบ่งามครับดอกมันมันถึกฝนเด่นใส่ขี้ดินขี้นั่นมันเด่นใส่ ปกไว้นี่ก่อนเดี๋ยวขึ้นหลายอยู่เด้นี่เพื่อนๆ หืม ถึงเฮามาเหยียบมาขุดมาอย่างแน่โอ้หลายอย่าง เฮ็ดก็ได้ ถึงฝน หาแนวปกไว้ก่อน โอเคสวัสดีกันครับเพื่อนๆสวัสดีครับ มานี่มานี่ผมจะพาไปเบิ่งไข่เห็ด เห็นไข่เห็ดอีกแล้วเพื่อนๆนี่เพื่อนๆเห็นปะกูนะไข่เห็ดขึ้นแล้วเด้ อู้อันนี้เป็นช่วงอัน ที่เราเห็นอันเป็นเชื้อราอยู่เห็นบ่นี่ไข่เห็ดขึ้นแล้วเพื่อนๆนี่ มือมือนั้นผมทายเป็นเชื้อราอยู่บัดนี้ขึ้นไข่แล้วเด้อเพื่อนๆอู้หม่องเฮาขุดพอดีตัวนี้ สองไข่ พี่ สาม อู้แตกออกมาพี่พี่พี่เพื่อนๆไม่ไม่อู้ ทึ่งๆปาด พี่ เนียนหมดเลยครับนี่ถ้าใครเห็ดพูดอ่ะหนึ่งสองสาม สี่ห้า หกโอ้หลายหลายมองนี่เพราะวันเป็นละโงกกัน ไอแดงปลายส้มครับ ส้มส้มแดงพี่อู้ขึ้นมาใหม่อยู่พี่ก็มีพูดอ่ะ ทึ่งๆพวกผมมันมาลงเชื่อเราขุดนะครับเพื่อนๆแถวนี้มันน่าจะนั่นเนี่ย พูดอ่ะเป็นซิปพูดละครับอยู่นี่ปอด อีหลีเลย อือโถ พี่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  มาเบิ่งน้ำกันเพื่อนๆมาเบิ่งน้ำกันพี่ ขึ้น อันนี้ละโงกส้มปลายแดงนี่พูดอ่ะ พี่พี่พี่ ป๊าดโถ นี่เพื่อนๆกำลังขึ้นไหม ป๊าดพี่นะ เป็นเงาอยู่ พูดอ่ะ ป๊าด พี่ไข่ขึ้นไหมนะมันจะแตกขึ้นโอ้ดบวกใหญ่หนึ่งพูดอ่ะ โอ้พี่ลามมาหอดพี่เพื่อนเพื่อน พี่เห็นบ่ เดี๋ยวผมดึงใบตองออกก่อนนะผมอยากมันคุ้มอยู่ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเหลียวมาพี่ขาวๆแมนบ่อน อู้แมนอีหลี พูดอ่ะ อืดโถเพื่อนเพื่อนเห็นบ่อน ใครเห็ดพูดอ่ะขึ้นไหม พี่ เธอบอกหอยกินแน่เออเอา แย่งหมดแย่งแมง อืด นี่บอกหอยกินจนเครื่องหนึงพูดอ่ะ มือมันอู้โถ อู้ขึ้นไหมพูดอ่ะ อู้พี่ขึ้นมากก็เห็นแล้วพูดอ่ะเห็นบ่เพื่อนๆ เครื่องแมงกินพี่ อู้อยู่ใต้ใบพูดอ่ะ พูดอ่ะ อยู่ใต้ใบ อืดพูดอ่ะ ปาด <laughs> ขึ้นไหลตัวนี้แต่ว่าอันพวกนี้มันเป็นละโงกกัน สมปลายแดงมันจะบ่ใครใหญ่ปานใดครับ มันดอกมันดอกหน่อยๆเนาะ เดี๋ยวผมจะถ่ายให้เบิ่งเรื่อยๆเด้อเพื่อนๆ บริเวณนี้ขึ้นหลายอีหลีละโงกสมปลายแดงครับ มื้อนั้นเฮามาถ่ายยังเห็นเชื้อราอยู่เด้เดี๋ยวละโงกซุ่มชุดใหญ่มันจะขึ้นครับทางฝั่งทางพุ่น โอเคครับ โถอยู่เหงานี่ ว่ามันเป็นสิบบนบ่เงานี่ปื๊ด คักๆซะ ปอด อู้ มันเป็นมันเป็นอันนั้นขึ้นไปเลยตอนพูดอ่ะ อืดโถ เห็นว่านี่ครับ ล่องที่ให้เด็กน้อยเอาอันนั้นมาแล้วรถเหยียบแล้วครับนี่คุณ ปอดหมองนี่มันคือโพดคือโพดเลย ปั่นไข่กับเก้ อืด ห้อยรถเด็กน้อยเหยียบ แต่ว่าเชื่อมันก็เป็นเป็นตัวไข่ขึ้นไม่หรอกครับบ่ได้เกี่ยวกับรถหรอก ปอดโถ เอาบ่รับดอกเศร้าสามสิบปุ่นละ ตั้งแต่ยางมานี่ก็ พี่ ปืด มีแต่ไข่ พูดอะ ปาดที่โถ ไข่แม่ปอดหมองเดียวนี่มันเป็น ยี่สิบสามสิบไข่ผมบอกเพื่อนๆพูดอะ ปอดไข่เห็ดละโงกสวนเด้อ ปาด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  อืออยู่ใต้ดินก็มีได้นี่เพื่อนๆอันนี้คือ คือมันขึ้นมามันเผยโฉมซื่อๆได้ซุ่มอยู่ใต้ดินยังไหลเลยครับ ดินยังแตกๆอยู่ปาด ไข่เห็ดละโงก หัวเชื่อเห็ดละโงกน้องพอดครับ มาคักมาเนี่ยแท้ สวัสดีครับเพื่อนๆสวัสดีวันเสาร์ที่ยี่สิบสามสิงหาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปด เฮาเข้าสวนสายๆนะครับเพื่อนๆไปไปสำรวจเห็ด มื้อนี้เห็ดออกหลายอยู่ครับเห็นไข่หลายหลายเพื่อนๆไปไปเบิ่งกัน นี่เด้อครับเพื่อนๆ บริเวณแถวที่สองนี่เดี๋ยวผมพาเพื่อนๆย่างแล้วก็นับน้ำกันครับ ว่าเห็ดเฮามีหน่อยมีหลายส่ำใด ย่างมาจุดนี้ อุ้ยเพื่อนๆพูดอะ เห็ดกำลังแตกออกมาครับหนึ่งสอง นี่กำลังกำลังแตกเลยครับ สองไข่ เบิ่งดินดินยังเป็นผุๆอยู่ครับ สองเลยเด้อเดี๋ยวผมพายาง พี่พี่มาพี่เพื่อนๆอุ้ยมันเสอะขี่ขี่ดินมันเสอะลงมาน่ะคุณบ่ะ คุณอ่ะ สี่ สามสี่ห้าหก ดินมันเสอะลงมาแล้วมันมาเกิดไข่เห็ดครับเพื่อนๆ คุณอ่ะ คุณอ่ะ เจ็ด อันนี้เดี๋ยวผมพายางยางเลาะเบิ่งก่อน เพราะว่าเพิ่งเห็นกลุ่มเดี่ยวครับที่แรกนะ พี่อู้เพื่อนๆ ป๊อดกูด่าเป็นเงาเป็นเงาขึ้นมาเลย มีแต่เห็ดเลยนี่เพื่อนๆกูด่า เดี๋ยวเดี๋ยวผมเอามือออกกัน ป๊อดโถอยู่เงานี่ ว่ามันเป็นสีบนบ่เงานี่ปืด คักคักซะ ป๊อด อู้ มันเป็นมันเป็นอันนั้นขึ้นไปเลยตอนพูดอ่ะ อืดโถ เห็นว่านี่ครับ ล่องที่ให้เด็กน้อยเอาอันนั้นมาแล้วรถเหยียบแล้วครับนี่คุณ ป๊อดหมองนี่มันคือโพดคือโพดเลย ปั่นไข่กับเก้ อืด ห้อยรถเด็กน้อยเหยียบ แต่ว่าเชือกมันก็เป็นเป็นตัวไข่ขึ้นไม่หรอกครับบ่ได้เกี่ยวกับรถหรอก ป๊อดโถ เอาบ่รับดอกเศร้าสามสิบปุ่นละ ตั้งแต่ยางมานี่ก็ พี่ ปืด มีแต่ไข่ พูดอ่ะ อืดโถ อันนี้ห้อยข้องรถเหยียบนี่มันขึ้นมาบ่เนาะ แล้วปวกหลายหลาย น้ำขี้เหือะสิออกบ่เนาะ บ่เบิ่งดีๆบ่เห็นเลยเด้ครับมันมันออกน้ำเหอะ มันออกน้ำเหอะ ป๊าดโอ้นี่เด้นี่เด้ขึ้นมาฮอดพี่อยู่หันได้ออกหมดเด้นี่เพื่อนๆมื้อนี้มันเป็นมื้อที่แบบ ฝนตกแล้วก็แดดออกสลับกันพร้อมนะครับ น้ำเหอะ เดี๋ยวเดี๋ยวผมพาย่าง สำรวจขึ้นไปเรื่อยๆครับ โอ้โห ร่องกลางผมก็หันได้ หันได้เบิ่งอยู่ เดี๋ยวย่างสลับมาพี่พี่เห็นแล้วครับเพื่อนๆพี่ ป๊าด อุ้ยออกไข่ พี่ อันนี้ไข่นี่เขาเห็นหลายมือแล้วนี่ เดี๋ยวย่างเว้นไปทางบนก่อน โอ้แสดงว่าเพื่อนสิออกคักอยู่นี่ นี่เป็นช่วงปลายฝนแล้วเด้อเพื่อนๆเห็ดนี่มันจะเป็นเห็ดปลายฝนละ เลาะมาเบิ่งน้ำกันนี่แหละ นี่เด้นี่เด้โอ้ นี่เพื่อนๆ ป๊อดโถกูด่ะ ออกไหมกูด่ะดินแตก ออกแล้วหัน ป๊าด ร่องนี้เคยออกหลายอยู่เด้อ โอ้โห ร่องกลางนี่เขาบ่รู้ว่า ออกอยู่ซื่อใดซ้ำบัดนี่ บ่ได้เปิดขึ้นมาซ้ำที่แถวนี้ครับ ต้องหาเลาะเบิ่งอู้เสือขาวๆสิขึ้นอยู่นี่ นี่เขาขุดคักแล้วแถวนี้ขุดใส่เชื้อเนาะ แล้วก็ต่อ ต่อมานี่เป็นหม่องที่เราเห็นไว้เมื่อวานนี่ครับ พี่ อุ้ยให้ได้เห็นขึ้นดอกดอกเท่าๆกันละพูดอะ สามไข่ ปิดไฟปิดไฟ หม่องนี้ก็เห็นเมื่อวานนี่ครับเพื่อนๆพูดอะ ปื๊ด มีอยู่กลุ่ม หนึ่งสองสามสามกลุ่มแต่ว่าอยู่ใน ในอันเขตเดียวกันนี่แหละครับเพื่อนๆในเขตนี้เลย อู้ขึ้นหลายคือยังนี่ โอเคอัปเดตนี้แค่นี้ก่อนตอนนี้ สวัสดีครับ